ไม่ว่าคุณจะห้อยเหรียญใหญ่หรือเหรียญเล็ก รุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ก็มีพุทธคุณเฉกเช่นเดียวกัน วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม ย้อนยุค สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ และอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงของเหรียญย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตาราม ประสบการณ์เรื่องนี้น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเหรียญย้อนยุครุ่นนี้ช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราเนี่ยได้ทำไปหลายประสบการณ์แล้ว เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะเหรียญรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับนะเหรียญกลมเล็กนะบางคนจะเรียกว่าเหรียญกลมเล็กนะบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญทานนะเหรียญเนี่ยจะมีลักษณะก็คือจะเป็นเหรียญกลมนะครับนะที่ไซส์ขนาดค่อนข้างเล็กหน่อยนะก็จะห้อยได้สำหรับเด็กได้ผู้หญิงได้ผู้ใหญ่ก็ห้อยได้สำหรับคนที่ชอบเหรียญเล็กๆนะลักษณะภาพรวมของเหรียญนี้ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลครึ่งองค์นะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปหนุมานเชิญธงนะประสบการณ์นะหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็มีคนมาเล่าให้ผมฟังอย่างต่อเนื่องนะนะครับนะก็เราก็พยายามทำนะไล่เรียงนะมาให้เรื่อยๆนะเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะนะก็ทำไปหลากหลายคลิปวิดีโอแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งของดีนะราคาไม่แพงเลยนะครับนะราคาสบายๆนะผมว่านะบอกเลยว่าเพราะว่าเอาอย่างนี้เราเปรียบเทียบราคาวัดเลยกัน อย่างตอนที่วัดเปิดจำหน่ายมาเนี่ยทุกปีเนี่ยจะมีเหรียญเล็กหรือเหรียญทานแบบนี้ออกมานะครับนะวัดเนี่ยจะเปิดจำหน่ายนะเหรียญสีทองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเนื้อทองเหลืองเปิดจำหน่ายที่เหรียญละห้าสิบบาทนะเหรียญสีเงินเนี่ยเขาจะเรียกว่าเนื้ออัปปาก้าเปิดจำหน่ายที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับนะณปัจจุบันนี้สนนราคาเล่นหาก็ยังไม่สูงมากก็ยังอยู่ในเรทหลักร้อยในหลายๆรุ่นนะครับนะรุ่นหลายๆรุ่นมีประสบการณ์เยอะหมดนะพี่ไม่ใช่เฉพาะเพียงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะเผื่อใครมองหาเหรียญดีๆราคาไม่สูงนะเหรียญเล็กๆจะไปให้ลูกใส่ให้หลานใส่นะให้แฟนใส่อะไรเงี้ยนะก็ลองมองเป็นเหรียญทานแล้วกันพี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะเล็กแต่สวยและมีพุทธคุณนะครบทุกด้านจริงๆนะประสบการณ์เรื่องนี้ก็เป็นของพี่หนึ่งช้างแก้วนะที่เป็น เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะแล้วก็เป็นเพื่อนกับผมใน Facebook ด้วยนะพี่เขาเลยส่งประสบการณ์มาทางช่องทาง Inbox นะส่งมาให้ผมดูนะว่าเนี่ยนะเกิดขึ้นกับพี่จริงๆนะนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะพี่หนึ่งช้างแก้วด้วยนะที่มาร่วมกันเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะสำหรับประสบการณ์ดีๆของพี่หนึ่งนะเรื่องราวนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับนะเรื่องราวนี้พี่หนึ่งบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อหลายวันก่อนนะครับนะช่วงราวๆเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนะพี่ก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยนะใช้ชีวิตตามปกติสุขเหมือนเดิมนะที่ใช้ชีวิตมาทุกๆวันนะครับนะน้องเนี่ยเอ่อพี่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งนะก็จะให้ลูกสาวของพี่เขาเนี่ยนะห้อยนะครับนะเหรียญที่ผมบอกไปเลยก็คือเหรียญทานนะสีทองนะก็คือเนื้อทองเหลืองนะรุ่นเมตตาสิทธิ์นะห้อยที่คอติดตัวอยู่ตลอดเวลานะวันนั้นน่ะก็เป็นช่วงราวๆสามทุ่มกว่าๆนะก็มานอนเล่นดูโทรทัศน์กันตามปกติเลยนะนอนเล่นกันไปนอนเล่นกันมานะน้องก็นอนเล่นนั่งเล่นอยู่ข้างๆ สักพักหนึ่งอยู่ดีๆน้องร้องด้วยความตกใจขึ้นมานะร้องขึ้นมาเลยตกใจปุ๊บลุกขึ้นมานะพี่หนึ่งก็ตกใจไปด้วยเฮ้ยเป็นอะไรนะครับนะเป็นอะไรเป็นอะไรนะน้องก็เลยยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งในมือของน้องให้กับพี่หนึ่งดูนะผลปรากฏว่าสิ่งสิ่งนั้นที่อยู่ในมือน้องนั่นก็คือตัวแตนนะพี่หนึ่งเห็นอย่างนั้นพี่หนึ่งตกใจมากนะแล้วก็รีบถามลูกว่าเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเอามาจากไหนทำไมแบบไหนนะน้องก็เลยเล่าให้ฟังว่านะเมื่อกี้มันมาเกาะที่ขานะพอหันไปเห็นเนี่ยก็เลยตกใจนะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันคันๆนะรู้สึกความรู้สึกเหมือนประมาณว่ามีคนมาดึงขนออกจากหน้าแข้งเราอะนะมีคนมาดึงขนหน้าแข้งเรามาถอนขนหน้าแข้งเราเนี่ยมันรู้สึกคันๆแบบนั้นก็เลยก้มลงไปดูเจอตัวเนี้ยก็เลยหยิบขึ้นมานะพอหยิบขึ้นมาก็ด้วยความตกใจไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะก็เลยร้องขึ้นมาแล้วก็ส่งให้พ่อดูนะครับนะผลปรากฏว่าพี่หนึ่งก็ไปดูที่ขาของน้องก่อนเลยนะยังไม่ได้ดูไอ้ตัวนี้น้องก็ถือไว้ในมือเนี่ยนะก็ไปดูที่ขานะไปดูที่ขานะผลปรากฏว่าที่ขาของน้องเขาเนี่ยนะครับนะที่ขาของน้องเขานะไม่เป็นอะไรเลยตามปกติเลยไม่มีเหล็กในฝังอยู่ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายจากสัตว์ตัวนี้เลยนะแล้วก็เลยถามน้องว่ามีอาการเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะเออพี่หนึ่งนะก็ถามน้องไปน้องก็บอกว่าไม่เป็นอะไรนะก็รู้สึกแค่คันๆเหมือนทีแรกที่บอกไปว่าคันๆแล้วก็เลยหยิบขึ้นมานะพี่หนึ่งก็มาดูแมลงตัวเนี้ยนะว่ามันคือเออมันมันเป็นอะไรยังไงแบบไหนมันตายแล้วเหรอนะคิดว่าน้องกำมันแบบว่าจนตายแล้วนะผลปรากฏว่านะมันยังมีชีวิตอยู่และที่สำคัญพี่หนึ่งบอกว่าแมงตัวนี้ร่างกายสมบูรณ์หมดเลยนะมีปีกครบมีขามีเท้าครบแล้วที่สำคัญที่น้องถืออยู่คือมันยังไม่เสียชีวิตด้วยนะตอนที่น้องหยิบขึ้นมาให้ดูนะก็คือตอนที่พี่หนึ่งดูมันนะนะก็คือยังไม่เสียชีวิตอ่ะนะมันก็ยังคงมีชีวิตอยู่เลยนะครับนะแต่พี่หนึ่งแปลกตกใจมากว่าเอ่อโดยสัญชาตญาณของสัตว์แบบเนี้ยคือมันไม่อยู่ในมือเรานิ่งๆอย่างแน่นอนถ้าเราไปจับมันหรือไปโดนมันก็ต้องบินหนีอย่างแน่นอนแต่แปลกมากที่น้องสามารถจับมันมาได้ถือมันได้นะแล้วมันก็ไม่บินไปไหนลักษณะเหมือนมันไม่มีแรงนะเหมือนมันหมดแรงนะแต่ว่ามันยังมีชีวิตอยู่นะแต่ว่าเหมือนมันหมดแรงเหมือนมันมันไม่มีแรงที่จะบินนะไปเฉยๆแบบนั้นแหละทั้งๆที่ร่างกายมันก็สมบูรณ์ตามปกตินะพี่หนึ่งก็เลยเชื่อว่านะเป็นเพราะบารมีของเหรียญนะที่น้องห้อยนี่แหละเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินธโรนะรุ่นเมตตาสิทธิ์รุ่นนี้แหละนะคุ้มครองน้องให้น้องแคล้วคลาดปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้มาได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวประสบการณ์ดีๆแล้วกันเนาะที่เอ่อ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณของเรานะได้ส่งมาร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินธโรนะพี่ๆน้องๆท่านใดนะที่มีประสบการณ์และอยากนะจะมาแชร์ให้กับเราฟังนะสามารถทักมาหาผมได้เลยนะที่ inbox เอ่อ inbox ไม่ inbox inbox นะครับนะ Facebook ส่วนตัวของผมนะชื่อว่าภูผาเพชรทองนะหรือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ด้านล่างนะที่ใต้คอมเมนต์เรื่องราวนี้ได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ